ออกมาแล้วนะครับและนี่คือหน่วยบอดี้การ์ดของเรานะคุณป๊อกและคุณปาล์มนะครับออกมาหล่อๆเลยฮะ ไอ้ยา
เป็นบอดี้การ์ดที่สวย
นี่คือตัวจริงของเขา
นี่คือเบื้องหลังนะคะที่แท้จริงบอดี้การ์ดได้กันเองค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ออกมาครับอีกสองบอดี้การ์ดนะครับคุณสวิงและคุณบอลนั่นเองนะโอ้โห
มาแล้ว
มาในบ้านหนุ่มเพลย์บอยหล่อๆเลยนะครับวันนี้สี่บอดี้การ์ดของเราสุดยอด
โอ้โหนี่ อบต.ของเราก็มาด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะฮะคุณทาโร่นี่เป็นพ่อดอกดาวเรืองเลยฮะต่อมาครับผมโอ้โห
ค่ะ สาวสวยสุดเซ็กซี่ของเราทั้งสองท่านนะคะ
นี่คือคุณแพทณปภานะครับและคุณดาวของเราด้วยนะน่ารักมาก สวยหยาดเยิ้มเซ็กซี่ดูที่ในตาของเธอ นี่ยังไม่ยอมเลยจริงไม่มียอมกันเมื่อสักครู่นี้มีการเชิดใส่กันด้วยนะฮะแหม
โอ้โหเรียกว่ากินกันไม่ลง
ต่อมาครับผู้กองยูเจ สุดยอดไอเดียนะฮะสุดยอดลีลาของการแดนต้องยกให้เขาเลยนะครับ ต่อมาเป็นใครครับพระนางของเราปาโรวาโรและน้องแต้ว นะฮะนี่คืออนาตานักคิวิเลยในตำนานเลยนะครับทาเคชิแล้วก็เซโกะหรือว่าแพรวดาวนั่นเองน่ารักเวอร์น่ารักมากและคู่ต่อไปของเรา Nadech ญาญ่า วิวและมายูมินะครับออกมาหล่อๆเลยนะครับเมื่อเช้าลืมโกนหนวดมาด้วยนะคุณณเดชน์ครับผมแต่ว่ายังคงเข้มและเท่อยู่ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทั้งหมดบนเวทีด้วยครับ
The Rising Sun ค่ะ นี่นะคะโอ้โหเรียกว่าสวยหล่อน่ารักกันทุกคนเลยทีเดียวค่ะ
มาเลยมาเลยฮะโอ้ย ครับผมเอาเดี๋ยวขอ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน
จ้า
หรือว่ารอยฝันตะวันเดือดตอนนี้ขอเจ้าหน้าที่เตรียมเก้าอี้ให้นั่งคุยกันนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราคุยกันยาวๆเราคุยกันยาวๆเลยจ้าตอนนี้แฟนๆโอเคนะโอเคนะมีคำถามฝากขึ้นมาได้นะครับอุ้ย
ค่ะ
โอ้ยโดนขาเก้าอี้เดี๋ยวแฟนฝากคำถามขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราถามให้ได้เลยนะฮะ
เอาละค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราขอจัดตำแหน่งขบวนการเล็กน้อยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราให้
โอเคนะครับมาริโอโอเคเดี๋ยวขอทีมงานแจกอาวุธให้เราด้วยนะครับอาวุธคือไมโครโฟนให้กับเพื่อนๆเราด้วยนะครับจะได้พูดคุยกันชัดเจน
โอเคตอนนี้เก้าอี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนั่งคุยกันแบ่งสบายๆกันเลย ถ้างั้นขอเรียนเชิญผู้ชายนั่งเก้าอี้สูงด้านหลังละกันนะคะ
ได้เลยครับ
ยกเว้นน้องแพทนะคะ เพราะว่ากระโปรงยาวมากนะคะ เธอต้องสวยเซ็กซี่ keep look ตลอดเวลานะคะ
น้องแพทโอเคไหมครับน้องแพทโอเคป่ะครับโอเคไหม
จนจองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวสุ่มครอบเลยดีไหมคะ
โอเคสวยงามนะครับ
<laughs> ใจเย็นนะคะ โอเคค่ะ นี
เรียบร้อย่มาเราขออนุญาตนั่งบ้างนะครับขอบพระคุณครับเชิญเลยฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมีอาวุธเรียบร้อยนะครับในมือสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเค ค่ะ
สวัสดีครับพี่เดี่ยวครับ
ทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะโอ้โห
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนครับ
วันนี้คำถามเราเยอะมากนะครับ list มาทั้งหมดนี้ก็มาจากแฟนๆด้วยนะครับและสิ่งที่เราอยากรู้เองด้วย
ถูกต้องเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าเบื้องหลังวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแฉให้หมดใครไม่อ่านบทใครมาสายตัวอักษรย่อ
นะฮะ เดี๋ยว ไม่มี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 ของเรานี่น่ารักทุกคนน่ารักเป็นกันเองทุกคนเห็นแบบดุเดือดแบบว่าฟันลบราค่าฟันกันแบบนี้แต่จริงๆน่ารักมาก
อะไร ไม่มีเหรอ จริงๆเบื้องหลังแอบได้กันเหรอ
อ้าว คุณอย่าพูดแบบนั้น
แบบคู่แรกเมื่อกี้นะบอดี้การ์ดนะ
ไม่ได้แค่เกือบเกือบแค่เกือบเกือบแค่เกือบเกือบไม่ใช่เป็นการบิวอารมณ์เพราะจริงๆเราน่ารักจริงนะครับเพราะว่าแต่ละคนพอเจอกันอย่างเงี้ยเราจะมีการทักทาย
เกือบอ๋อ
ใช่ครับ
ถูกไหมมาริโอสมมติมาริโอเจอกับณเดชน์นี่ทักทายกันยังไงฮะ
ก็จะบีบก้นกันฮะ
อยากเห็นน่ะอยากเห็นน่ะ
อันนั้นเวลารับหลังแพรวดาวครับ
อ๋อนี่อันนั้นเวลารับหลังครับ
อ๋อ
ใช่ฮะ
จะมีอย่างนี้อย่างผมเจอกับมาริโอก็สวัสดีครับมาริโอ
อ๋อครับ
นะเราก็จะมีการสะกิดกันแบบนี้นะฮะ
แล้วยังไงต่อคะ สะกิดยังไงคะ
แล้วก็จะมีการสะกิดกันแบบนี้สวัสดีครับมาริโอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดแพทเวลาทักเดี่ยวทักยังไงนะวันนี้นี่นั่งข้างหน้าเลย เดี๋ยวเพิ่งพูดลุกลุกลุก
ผมเหมือนถูกอะไรจับมัดไว้เลยครับตรงนี้
ลุกสิลุกสู้ลุกลุก
ผมเหมือนถูกจับมัด
เจอพี่เดี่ยวช็อตแรกเลย
หมายถึงว่าเวลาเจอกัน
เข้ามาที่กองเจอพี่เดี่ยว
เอาสา
แล้วทำไงต่อทำไงต่อ
สามี
นะครับ หลังจากจบเรื่องนี้ครับเดี่ยวจะประกาศแต่งงานทันทีเลยใช่ไหมครับ
ไอ้พอแล้วพอแล้ว ยัง
ยัง
เขายังไม่หายโกรธผมเลยยังไม่หายโกรธผมในเรื่องเลยนะต้องง้อก่อนต้องง้อก่อนนี่คือความน่ารักที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
นี่คือเรื่องจริงถึงแม้ว่าเบื้องหน้าจะบู๊กันดูเดือดบอกว่าตีกันหัวแตกเลยแต่เบื้องหลังเป็นแบบนี้
เรารักกันนะทุกคนเจอกันกอดกันทักทายกันเป็นแบบเป็นกันเองแบบนี้นะครับมา
อ่ะเริ่มกันอย่างแรกเลยเขาบอกว่ากองนี้เนี่ยมีฉายาค่ะมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นตัวแสบ ชอบแกล้งแกล้งมันทุกคนแกล้งมันทุกเวลา ใครรู้ตัวไหม
คือแกล้งฮะเอามีข้อมูล
หนูขอตอบได้ไหมคะ
ได้ฮะได้ครับ
คือจริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะเลือกก็เกือบเลือกไม่ได้ค่ะเพราะทุกคนก็แสบในแต่ละแบบของตัวเองนะคะ
เอาแบบที่สุด
ที่สุด
แบบประหลอดแตกปริ๊ด
แม้ถึงผู้จัดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยเว้นใช่ไหมคะ
ไม่ละเว้นถึงผู้จัดเลยเหรอคะ
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าพูดขนาดนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วล่ะ
ใช่ ก็นี่เลยค่ะผู้ชายคนนี้เลยค่ะ
ณเดชน์เหรอฮะ
คุณณเดชน์นั่นเอ
ผมเองนี่แหละครับ
งแกล้งทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบนักแสดงผู้จัด
คือ สาวๆก็แกล้งหนุ่มๆก็แกล้ง
ทุกคนจริงๆค่ะ
เหรอน้องแต้วมีข้อมูลเกี่ยวกับณเดชน์ไหมครับเพราะว่าเห็นเล่นละครกันสองเรื่องด้วย
เขาก็คือแต้วเนี่ยเป็นคนที่ Nadech น่าจะแกล้งน้อยสุดแล้วล่ะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เวลาเขาแกล้งเนี่ยแต้วก็จะมีคำหนึ่งที่เขาจะแบบหยุดเลยพอเขาแกล้งกูต้องแบบพีเพอร์ก็ไม่เว้น
เก๊ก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 ขึ้นมาทันทีเพื่อจะได้ไม่โดนแกล้งแล้วญาญ่าโดนพี่แบรี่แกล้งอะไรบ้างคะ
ก็สารพัดเหมือนกัน ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างได้ไหม
ยกตัวอย่างเหรอคะ พี่ชอบทำอะไรอะคะ
ครับพี่ก็
วิธีแกล้งที่พี่คิดว่าแบบสนุกที่สุด
จริงๆแล้วผมก็แกล้งหลายอย่างหลายรูปแบบนะครับคือจะชอบหยิบเอาอะไรที่ใกล้ตัวมาแกล้งอย่างเช่นตอนนั้นมีฉากหนึ่งที่แบบว่าไปถ่ายกันในร้านอาหารญี่ปุ่นกับน้อง Yaya แล้วมี
อ่า ครับผม
ไข่ปลาแซลมอน
อ่าฮะ
ก็เลยนึกพิเรนเอาไม้ตะเกียบเนี่ยมาแล้วก็คู่กับ ไข่ปลาแซลมอนแล้วก็ดีดใส่น้อง
ใช่
เอาก็จะเก็บมาดีไข่ปลาใส่เหรอ
ประมาณนี้แต่ว่าที่แสบที่สุดอ่ะคือทุกคนจะเห็นว่าผมอ่ะชอบแกล้งพี่บอม
แต่ว่าหนูทำไงคะ จริงค่ะ
แกล้งพี่บอมเพราะว่ามีชุดสัมภาษณ์ชุดหนึ่งครับผมที่เป็นรวมตัวสามทหารเสือครับผมก็จะแกล้งพี่บอมพี่บอมเป็นคนกลัวไส้เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
กิ้งกือไหมครับ
กิ้งกือกิ้งกือครับ
แกล้งผมยังไม่รู้เลยว่าเอาตัวอะไรมาใส่
ตัวนี้หรือเปล่าครับ นี่แหละครับผมประมาณนี้
คืออารมณ์ประมาณนี้คือชวนคุยให้เพลินๆไปก่อนแล้วก็แกล้งให้ตกใจแบบนั้นเลยบอมมีอะไรจะ
คือ
นี่
พูดคุยถึง Nadech ไหม
ไม่ครับ
นางเตรียมมา นางเตรียมมาในแบมือซิแบรี่
ครับจริงๆแล้วเป็นดินน้ำมันครับผม
อี อ๋อตายแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ใกล้เคียงใกล้เคียง
นี่ตั้งใจมาจากบ้านดูสิเขาขี้แกล้งขนาดไหน
อ๋อนี่พกติดตัวมาด้วยแล้วคุณบอลมีอะไรจะพูดคุยกัน
คือเขาเป็นคนรู้คนแรกว่าผมกลัวกิ้งกือ
ครับ
หลังจากนั้นก็ทุกคนก็จะรู้ในกองแล้วสถานที่ถ่ายทำคือคลองหลวงนะครับมันก็จะเป็นพวกใบไม้ชื้นๆมาเต็มเลยมาทุกวัน
กิ้งกือมาเต็ม
มาทุกวันเลยครับผมแล้วก็อย่างเงี้ยแล้ววันนั้นที่สัมภาษณ์หนักๆก็คือแบบมาแบบเป็นแบบตัวแดงๆมาแล้วเขาก็แบบวันนั้นพี่แบร์เอาใส่เสื้อผมนะครับ
ครับ
แล้วแบบคือแล้วมันก็กิ้งกือมันก็แบบไต่ต่อมาอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็กลัวผมก็ช็อกอะฮะคือแบบเนี่ยอย่างตรงเนี้ยใช่ไหมครับที่พี่มันได้
โอ้ยต้องขอหัวเราะแบบนี้เลย
พี่เดียวใครคิดอันนี้
ฮะ
ใครคิดมุกนี้
ไม่รู้มันมาเองพี่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อ้าวเดี๋ยว
ผมขอบคุณมากเลยครับ
คือพี่ Nadech ก
เขาทันโอ้ตายแล้วเก่งมาก
ลัวนี้เหรอครับผม อันนี้กลัวเหรอครับผมอ๋อเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
โอ้ยขาสั่นเลยครับ
ไม่ต้องเก็บก็ได้ทิ้งไว้เนี่ยครับผม
เดี๋ยวก่อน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 โอ้ย
นี่นักแสดงเขารักกันเนอะเขาเตรียมมาอย่างดีอะ
อ๋อนี่คือทีมงานเป็นแผนซ้อนแผนใช่ไหมครับ
แหม
ด้านนี้
คุณก็ต้องโดนบ้างแหละคุณทำเขาไว้เยอะครับ
จังหวะเมื่อกี้แต๋วเกือบแตกเลยนะคะ Nadech ค่ะแตกไปแล้ว
นี่ผมขอโทษนะไม่ใช่ด้านบนอย่างเดียวด้านล่างมีตกใจด้วยนะครับมีหลายคนกลัวเหมือนกันเลย
ไอตัวเดียวไม่ค่อยตัวเดียวไม่ค่อยตกใจหรอกอันนี้มาเป็นฝูง
โอ้ย มาเป็นฝูงเลยทีเดียว โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
แสดงว่าเขารู้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกองนะครับเพื่
อันนี้คือเบื้องหลังความน่ารัก
อความสนุกสนานบางทีเราทำงานเราอาจจะเฮ้ยแบบว่าเครียดกันเกินไปแล้วก็ต้องมีอะไรผ่อนคลายกันบ้าง
ใช่ครับ
นะ
อันนี้เขาเป็นแบบว่าขี้เล่นขี้เล่นแสบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนนึงเป็นแบบโรแมนติกตามเรื่องเป็นแบบหนุ่มโรแมนติกเป็นหนุ่ม
อ๋อฮะอ๋อฮะ หวานหวานเลย ท็อปดาวอะไรเงี้ยหนุ่มท็อปดาว
เอะอะพับดาวเอะอะพับดาว
ครับ
ยังไงคะ